บึงกาฬนะครับ อันนี้คู่แรกคู่แรกของผมมาดูเลย
เดี๋ยวเราควรจะเอาจอมอนิเตอร์มาให้ดู
แข่งลง แข่งลงน้ำไหล
ไปที่ทุกจุด
ก็บอกพายพายตูน
ไหนแม่ทุนน้ำทุนน้ำไปได้สองเมตรกับมือเดียวน้ำน้ำ
สาวสวยจากไทยแลนด์ครับอัดกับธิดางามจากสปปลาว สวยจากบุงค้าครับเจอกับธิดาสายแวว
โอ้พายยังไง
ล่องน้ำแดงครับสาวสวยสาวสวยจากไทยแลนด์สาวสวยจากไทยแลนด์ในน้ำสาวสวยอยู่รุ่นบ้านดอนจิกบ้านดอนจิกปุงคาปุงคาอันจะมากับเรือดังเรือดีจากสปปลาวนครหลวงเวียงจันทน์ในน้ำในน้ำที่ดาสายแววที่ดาสายแววล่องน้ำนะเรือสปปลาวอยู่ฝั่งสปปลาวส่วนเรือไทยแลนด์อยู่ฝั่งไทยแลนด์ดูสิว่าดูสิว่าดูสิว่าธิดาธิดาสายแววก็ไม่พายแล้วก็ไม่พายแล้วจะแซงได้หรือไม่ได้หรือไม่ได้ต้องมาดูมาดูยาวๆระยะทางยังยาวไกลเจ็ดร้อยเมตรผ่านไปได้สองร้อยเหลือประมาณห้าร้อยเมตรไล่บนไล่ไปขยี้กันมาอยู่ขณะนี้บอกว่าเรือลาวอยู่ฝั่งสปปลาวเรือไทยอยู่ฝั่งสปฝั่งประเทศไทยมาไล่บนไล่ไปกันบอกว่าลูกมาว่าสาวสวยสาวสวยสาวสวยมีจะรถจากปูขาปูขาเมืองบึงกาฬเจอกับเจอกับธิดาธิดาจากหาดสายไฟกำแพงนครหลวงเวียงจันทน์ไล่บนไล่ไปขยี้กันมาหัวเรือคู่ขี้สูสีดูด้วยสายตาบอกว่าหนีกันออกบอกกันไม่ได้แล้วลำไหนจะหนีลำไหนจะอยู่ ลำไหนจะหนีลำไหนจะอยู่ยังไงกันขึ้นมาอยู่แบบนี้คู่นี้เป็นเรือผู้หญิงกันทั้งสองลำยังไงกันขึ้นมาอยู่สายสวยปีนี้นะบอกว่าอยู่เครื่องครับตีได้ยังไงกันขึ้นมาอยู่ที่ดาที่ดาสายแววจะหนีรอดปลอดภัยได้หรือไม่
บ้านสูงเชื่อมเหนือบ้านไทย ไกลแสนไกล น้ำโขงโยงมา แม่ตาปีเรือดีเรือชัย จากเมืองใต้เมืองเหนือนานา ประเพณีโบราณนานมา รวมนาวาทุกแคว้นแดนไทย
คู่นี้ดูด้วยสายตาตอนนี้เหลือจากสปปลาวเริ่มจะมาผายไทยแหลงแสงหนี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 แล้วเข้า
รอผลตัดสินอย่างเป็นทางการกับคณะกรรมการตัดสินครับจะชูธง